วันนี้ วันอาทิตย์ที่ แปด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาหารวันนี้ เมนูเช้า ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น หกร้อยถ้วย เมนูเพล ข้าวมันไก่ หกร้อยเสิร์ฟ โดยสามเณรณัฐวัฒน์นพเกต สามเณรสุพนัทอิ่มดี สามเณรกิติวัฒน์อิ่มดี เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิด แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กัลยาณมิตรสุ่ม ปานบ้านแพ้ว กัลยาณมิตรนฤดี ปานบ้านแพ้ว พร้อมครอบครัว ขออนุโมทนากับกัลยาณมิตรณัชสร วันพิรุณ และครอบครัว ที่ได้ร่วมถวายน้ำกระชาย สิบลัง สองร้อยสี่สิบ ขวด ครอบครัวคุณวันดี วันพิรุณ ที่ได้ร่วมถวายไก่ สามสิบ กิโลกรัม กัลยาณมิตรสว่างนพเกต ที่ได้ร่วมถวายยาคู หกร้อย ขวด กล้วยทอดและวุ้น หนึ่งร้อย กล่อง กัลยาณมิตรอลินดา ชูคันหอม สามเณรชนาทิพย์ชูคันหอม กัลยาณมิตรหนูแดง ภักดีโชติ สามเณรธนพัฒน์ ภักดีโชติ กัลยาณมิตรกชพร มหาคุณาวสุ สามเณรอมฤต มหาคุณาวสุ รวมทั้งท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหาร ให้กับพระภิกษุสามเณรของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ขอบุญบารมีนี้จงส่งผลให้ท่านเจ้าภาพทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขภละปฏิภาณธนสารและบริวารสมบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้น ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน และถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ